พี่บอยวันนี้ผมยาวนะปกติพี่บอยไม่มีผม คนละบอยนะครับ
พี่ Stamp คะเมื่อกี้เราจะยังไม่ร้องเพลงกันนะคะ เนื่องจากยังนึกไม่ออกจริง เมื่อกี้เมื่อกี้เขามีฝากข่าวมาบอกว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำบุญวันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีบลูเบอรี่พายฟรีๆแลก
อ๋อเหรอ
อ่าแน่
โอเคโอเคน่ารัก
น่ารักมากๆเลยคือเขาทำมาทำมาเพื่อที่แจกให้สำหรับคนที่จะมาฟังเพลงกันในในวันนี้ แต่ว่า จะให้เฉพาะคนที่มีน้ำใจน่ารักน่ารักห้าบาทสิบบาทอย่างนี้ก็ได้ทานแล้วค่ะ
ได้ ว้าว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพัชจะให้สักห้าสิบเผื่อจะได้สักห้าอัน
โอเค
<laughs>
เพลงอะไรดีครับพัดเราจะเสียเวลามากไปละ
เพลงอะไรดีคะพี่
one two check one two มาเลยครับพี่พี่ร้องนะครับเดี๋ยวผมช่วย
หนูรู้ว่าพี่มี list อยู่ในอยู่ในหัวมากๆ
อ่าพี่มีอยู่ในที่ในหัว อะไรนะฮะ
อ่านะคะ เราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนุ่มๆนะคะ
คนยุคก่อนก็ต้องงี้
อยากบอกให้รู้ ฉันคือคู่ยามเธอพลั้ง จะคอยเป็นพลัง สร้างความหวังนั้นไว้ ขอเธอจงตระหนัก ที่รัก อย่าร้องไห้ ตราบใดสองหัวใจนี่ไงยังสู้อยู่คู่เคียงกัน
พี่บอย จะเป็นเพื่อนคุ้มครองตักเตือน
ว้าว
ดังเช่นเพื่อนผู้หวังดีขอบคุณครับ ความหวาดกลัวทั้งหลายที่มี บอกฉันสิบอกมา หากวันใดพบเจอ ใครทำเธอจงรู้ว่า โอ้ควันตาซบลงมาบนบ่าฉันโซโล่คุณ Stamp ครับ รักเป็นอย่างไร ในหัวใจใครรู้บ้าง ถ้าหากไม่มีใครชี้ทาง คงอ้างว้างกว้างไกล
ฉันไม่ใช่นักปราชญ์ อาจพลาดเพราะรักได้ เธอโปรดจงเข้าใจ และขออย่าได้อำลา
จะเป็นเพื่อนของคลองตักเตือน และที่เพื่อนผู้หวังดี กว่ามาตัวทั้งหลายที่มี ตอบฉันสิบอกมา หากวันใดพบเจอ ใครทำเธอจงรู้ว่า โอ้ ขวัญตาซบลงมาบนบ่าฉัน โอ้ ขวัญตาซบลงมาบนบ่าฉัน
เย้ เพราะมากค่ะ
ขอบคุณครับ เพื่อนกันนะครับ
อ้าว